สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Mr.Phoops Channel นะครับ ผมภูผา ผมจบจาก University of Cambridge สาขา AI Engineering นะครับ ผมคนไม่เก่งภาษาอังกฤษพัฒนาตัวเองให้ผมสอบไป IELTS ได้ 8 นะครับ ไม่ใช่เพราะว่ากูเก่งอังกฤษแต่ด้วยวิชามาต่างๆที่ผมสะสมมาในการสอบ 14 ครั้งนะถ้าเกิดว่าใครสนใจเรียน IELTS ผมนะครับ add ไลน์ทักมาเลยลิงก์อยู่ใน description ข้างล่างนะจ๊ะ Skill หลัก90 เท่านั้น มาวันนี้นะครับฟิสิกส์ A Level วิชาสามัญนะ กูจะมาสอน วิธีทำโจทย์กูมาตะลุยโจทย์กับมึง โอเคไหมเพราะฉะนั้นอย่างที่กูบอกไปนะ กูได้สอนเรื่องแรงเสียดทานไปแล้ว กูได้สอนเรื่องซูแวตมึงไปแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ที่ใช้เรื่องของซูแวตและแรงเสียดทานกัน โอเค เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะ ข้อ 5 ของฟิสิกส์ A Level ปี 65 นะจ๊ะ อ่านโจทย์ได้ฟังรอบหนึ่ง พวกมึงน่าจะอ่านเองได้ เพราะพวกมึงมีหูมีตา มีปากนะจ๊ะ รถบรรทุก M นะกูอ่านให้ฟังอะเล่นๆไป รถบรรทุก M ขนตู้มวล M บนกระบะเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว U ดังภาพนะ U มิว K คือเป็นสัมประสิทธิ์แรงเสียดทาน จลน์ระหว่างตู้กับพื้นรถกระบะบรรทุกมิว S ก็คือเป็นสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตระหว่างตู้และพื้นกระบะบรรทุก G เป็นขนาดแรงโน้มถ่วงของโลกนะความจริงไอ้พวกเหี้ยที่เราอ่านไปเมื่อกี้แม่งไม่ได้เหี้ยอะไรหรอกนะ มันก็เขียนอยู่ M เล็ก M ใหญ่ แล้วมึงก็รู้อยู่แล้วมิว K กับมิว S คืออะไรนะมันเสียเวลาไม่ต้องไปอ่านตั้งใจอ่านมากมายหรอกนะแต่การอ่านโจทย์มึงสำคัญนะแต่แค่เมื่อกี้ที่เราอ่านอ่ะมันไม่ค่อยได้เรื่องอะไร ดูภาพก็รู้โอเคเนาะเขาบอกว่าสำคัญไอ้ข้างล่างเนี่ยสำคัญดูนะเขาบอกว่าถ้าต้องการให้รถหยุดนิ่ง โดยที่ตู้ยังอยู่นิ่งเทียบกับรถ ระยะทางที่สั้นที่สุดตั้งแต่เริ่มเบรกจนกระทั่งหยุดรถนิ่งเป็นเท่าไหร่ กระทั่งรถหยุดนิ่งเป็นเท่าไหร่โอเค อันนี้สำคัญนะเพราะฉะนั้นเทคนิคแรกที่กูจะมาสอนพวกมึง คือ อะไรคืออันนี้ นะ ถ้าต้องการให้รถหยุดนิ่งโดยที่ตู้อยู่นิ่งเทียบกับรถ เวลามึงเจอข้อที่มันเป็นแรงเสียดทาน มึงก็ต้องดูว่า object ของเราเนี่ย นะผ่าน การเคลื่อนที่หรือเปล่าถ้ามันเป็นการเคลื่อนที่ มึงต้องใช้มิว k แต่ถ้ามันเป็นการอยู่นิ่งๆนะซึ่งในข้อนี้มันอยู่นิ่งๆเขาบอกว่าให้ตู้เนี่ยยังอยู่นิ่งเทียบกับรถแสดงว่ามันอยู่นิ่งตลอดเวลาเพราะนั้นเราต้องใช้มิว s ถูกไหมเราไม่ต้องใช้มิว k เพราะนั้นแปลว่าอะไรเทคนิคที่ 1 มึงจะต้องดูว่า object มึง move หรือเปล่า ถ้า object มึง move มึงใช้มิว k ถ้า object มึงอยู่เฉยๆมึงใช้มิว s เพราะนั้นข้อนี้เรารู้แล้วว่าเราต้องใช้มิว s ใช่ไหมเพราะนั้นข้อ choice 1-5 ที่แม่งมีมิว k มึงตัดทิ้งออกจากโลกนี้ไปเลยนะมึงตัดข้อ 2 ทิ้งเพราะแม่งมีมิว k เห็นปะข้อ 3 มึงตัดทิ้งไปเลยเพราะแม่งมีมิว k นะข้อ 5 มึงตัดทิ้งไปเลยเพราะแม่งมีมิว k โอเคไหมเพราะฉะนั้นคำตอบของมึงไม่ข้อ 1 ก็ข้อ 4 แน่นอนโอเคเนาะนี่คือเทคนิคที่ 1 ที่กูจะมาสอนวันนี้นะจ๊ะไม่ข้อ 1 ก็ข้อ 4 แน่นอนเพราะมันไม่มีมิว k มันมีแต่มิว s นะสำหรับพวกมึงที่มาถึงตรงนี้แล้วพวกมึงบอกว่าโหเฮียกูทำไม่เป็นอีกแล้วนะกูโง่ มึงก็ลองเดาดู1ใน2นะจาก มึงเดา1ใน5มึงก็เหลือเดา1ใน2ละนะถ้ามึงรู้แค่เนี้ย โอเค มึงฟังกู3นาทีมึงก็ได้ประโยชน์แล้วนะไอสัตว์ โอเคต่อถัดมา เพราะนั้นอย่าลืมแชร์ไปด้วย โอเคถัดมาคราวนี้ข้อไหนล่ะข้อ1หรือข้อ4เรามาดูต่อกันนะจ๊ะ อ่ะถัดมาคราวนี้เรารู้แล้วว่ามันเป็น mu s โอเคเนาะจากที่กูสอนไปนะที่กูสอนไปครั้งที่แล้วนะกูทวนให้นิดนึงเผื่อพวกมึงจำไม่ได้ก็คือ ฝักกราฟของ friction กับกราฟของ force ที่เราใส่เข้าไปใช่ไหมจำได้ไหม อ่ะหลายคนบอกกูไม่ได้ดูคลิปมึง ไม่เป็นไรไปดูนะ เรื่องแรงเสียดทานไป search ดู อ่ะเห็นไหมว่าไอ้ตรงเนี้ยจุดสูงสุดเนี่ยคือ F friction เท่ากับ mu s ที่มันเป็น max n ส่วนตรงเนี้ยเป็น friction mu kn โอเคนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราจะต้องใช้ friction ตอนที่มันเป็น mu s ก็คืออยู่ในส่วนแรกของกราฟ โอเคเนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นนะครับกูบอกให้เลยนะทุกครั้งที่มึงใช้ mu s มึงจะต้องใช้ equation นี้โดยที่มึงจะสนใจเฉพาะตรงที่มันเป็น max เท่านั้น นะ เพราะตรงที่มันไม่ใช่ max ไอ้พวกเนี้ย มันไม่ถามมึงหรอกโอเคไหมมันไม่ถามมึงหรอกมันจะถามมึงตรงที่มันเป็น max เท่านั้นเพราะฉะนั้นตอนที่มึงเจอ mu s มึงรู้ทันทีเลยว่ามึงต้องใช้ equation f เท่ากับ mu s n ที่มันเป็นจุด max โอเคมึงสามารถใช้ equation นี้ได้เลยเนาะ f เท่ากับ mu s n นะแล้วดูคำถามนิดนึงคำถามเขาบอกว่าระยะที่สั้นที่สุดตั้งแต่เริ่มเบรกจนกระทั่งรถหยุดนิ่งคำสำคัญคือคำว่าที่สุด ถ้ามันมีคำว่าที่สุดเมื่อไหร่แสดงว่ามันต้องใช้เป็น max แน่นอนโอเคไหมซึ่งทุกข้อที่มึงจะเจอ แม่งเป็น max โอเค อ่ะถัดมาดูนะครับตอนนี้เรารู้แล้วว่า equation ของ friction คืออะไรนะแรงเสียดทานคืออะไร F เท่ากับ mu s n ถูกไหม อ่ะเรามาดู ถัดมาต้องใช้ความรู้และความเข้าใจนิดนึงนะ ดูนะครับมึงฟัง ถ้ามึงขับรถบรรทุกอยู่ ขับมาเร็วมาก แล้วมึงเบรกเฮ้ยแบตจะหมด แล้วมึงเบรกปุ๊บอะไรเกิดขึ้น ของของมึงจะไหลไปข้างหน้า หรือข้างหลัง M มึงอะตู้มึงจะไหลไปทางนี้ หรือทางนี้1หรือ2นะ ตอบมาในคอมเมนต์ อย่าเพิ่งฟังเฉลยกูนะ ปึ๊บ1เฉลยคือ1นะใครตอบว่า2นะมึงก็ลองคิดดูเองว่ามึง logic มึงไหวไหมมึงลองคิดดูนะถ้ามึงเหยียบมึงนั่งรถ แล้วคุณพ่อคุณแม่มึงเหยียบเบรก นะนั่งรถที่อะไรก็ตามมีคนเหยียบเบรกปุ๊บของมันก็จะไหลไปข้างหน้าถูกป่ะ ถูกไหมเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร แปลว่าพอมึงเหยียบเบรกปุ๊บมันเหมือนจะมีแรงผลักให้ของมันไหลไปข้างหน้าใช่ไหมและมันจะต้องมี friction ที่สวนถูกป่ะ โอเคไหมมันจะต้องมี friction ที่สวน ถ้ามึงจะทำให้ของ ตู้เหี้ยเนี่ยอยู่นิ่งๆ แสดงว่าอะไร แสดงว่า force ที่มึงใส่เข้าไปเนี่ยจะต้องน้อยกว่า หรือเท่ากับ friction โอเค แต่พอมันมีคำว่าที่สุดปุ๊บ มึงรู้ทันทีเลยว่า force ที่มึงใส่เข้าไปจะต้องเท่ากับ friction force ที่มึงเหยียบเบรก อันนี้คือแรงที่มึงเหยียบเบรก แรง ที่มึง เหยียบเบรก จะต้องเท่ากับไอ้ friction เหี้ยดิเนาะ เพราะนั้นมึงรู้ทันทีเลยว่า force จะต้องเท่ากับ mu s คูณกับ n n คืออะไร n ก็คือ แรงที่ขึ้นมาถูกไหมซึ่งเท่ากับ weight mg นะเพราะฉะนั้นมึงบอกเลยว่า F เท่ากับ mu s mg โอเค โอเค เรารู้แล้วว่าแรงเบรกคือเท่าไหร่ แรงเบรก อันนี้คือแรงของเบรกโอเครถเหยียบเบรกเท่ากับ mu s mg นะ เพราะมันต้องเท่ากับ friction เพื่อที่จะทำให้มันไม่ move ถ้ามันมากกว่า friction ไอ้กล่องเหี้ยที่จะ move นะ แต่ถ้ามันน้อยกว่า friction มันจะไม่ตรงประเด็นตรงคำว่าที่สุดนะ ถ้ามึงเห็นคำว่าที่สุด มึงรู้ทันทีเลยว่ามันจะต้องเท่ากันแน่นอนนะ ซึ่งทุกข้อแม่งเท่ากัน โอเค คราวนี้ไงต่อครับ มึงรู้แล้วว่า force ที่มึงเหยียบเบรกคือเท่าไหร่ เดี๋ยวเราลองมาหา acceleration ที่มึงเหยียบเบรกนะ acceleration ที่มึงเหยียบเบรก หรือว่าความเร่งที่มึงเหยียบเบรก ma โทษที ma จะต้องเท่ากับ mu s mg เพราะนั้น acceleration ก็คือตัดชึบชึบ mu s g โอเค ตอนนี้เราได้ ความเร่ง A เท่ากับ mu sg เรียบร้อยนะ แต่มึงต้องจำไว้ว่าความเร่งของมึงต้องเป็นติดลบเพราะอะไร เพราะตอนที่มึงทำ SUVAT นะ ทุกอย่าง ที่ไปทางขวาเป็นบวก ทุกอย่างที่ไปทางซ้ายเป็นติดลบ เนาะ โอเคไหมอ่ะคราวนี้เราจบเรื่องของ friction แล้ว เรามาขึ้นเรื่องที่ 2 คือเรื่องของ SUVAT เพราะมันถามว่าระยะทางที่เบรกจนกระทั่งรถหยุดนิ่ง คือเท่าไหร่ มึงต้องใช้ SUVAT เห็นเนาะอ่ะ step ที่ 1 ของ SUVAT คือมึง set direction มึงเซตเรียบร้อยว่าทางขวาเป็นบวกทางซ้ายเป็นลบ เพราะฉะนั้น A acceleration ที่เราได้มาต้องเป็นติดลบ เพราะมันคือการเหยียบเบรกมันไปทางซ้าย โอเค โอเค คราวนี้ยังไงต่อ step ที่ 1 เรา set direction เรียบร้อยนะครับ step ที่ 2 เรามาดูกันว่าเราต้องใช้ equation ไหน ตั้ง SUVAT เลย มา S U V A T ตืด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 มา S U V A T เราอยากหา s ถูกไหมเพราะเขาถามระยะทางที่สั้นที่สุดฟึบเราอยากหา s นะ u คือความเร็วตอนนี้ อ่ะคือรถคันเที่ยเนี่ยแม่งวิ่งไปตอนนี้มีความเร็ว u ใช่ไหมมันเขียนไว้ แล้วตอนจบสุดท้ายคือมันเหยียบเบรกจนมันหยุดนิ่งคำว่าหยุดนิ่งคือ v ต้องเป็น 0 เพราะฉะนั้น u ก็คือ u v ก็คือ 0 เนาะ a คืออะไร a คือเราหามาแล้วลบ mu s g นะ time เรา ไม่ต้องการแล้ว เราไม่อยากรู้เฮีย เนาะกากบาททิ้งไปเลย เพราะนั้นเราต้องใช้ equation ไหน ต้องใช้ equation ข้างหลัง t นะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้เรื่อง SUVAT มึงไปเรียนคลิปกูก่อนนะอ่ะ ข้างหลัง t equation คืออะไร ก็คือ v square เท่ากับ u square บวก 2as โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นมึง substitute in เข้าไปเลย v คือ 0 u คือ u square บวกกับ 2 a คือลบ mu sg เนาะ เท่ากับ s เฮ้ s คือการกระจัดฮะ เพราะฉะนั้นมึงย้ายข้างนิดนึง2ลบ mu sg s ย้ายมาอยู่ฝั่งซ้ายก็จะเป็น2 mu sg แล้วก็ s เท่ากับ u square เพราะฉะนั้นการกระจัดก็ต้องเท่ากับ u square หาร2 mu sg โอเค จบแล้ว เพราะฉะนั้นเราได้ระยะทางที่สั้นที่สุดเรียบร้อยนะ เพราะฉะนั้นต้องตอบข้อไหน ตอบข้อ 1 นั่นเอง วู้ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ สรุปง่ายๆเลย มึงต้องตัดทิ้ง choice ก่อนนะ ถ้าเกิดว่าใครทำไม่เป็นข้างหลัง บอกว่ากูไม่ได้เรียนมาทั้งปี ไม่รู้ไปทำเหี้ยอะไรกันอยู่แดกเหล้ากันอยู่ใช่ไหมนะไอสัตว์กลับไปอ่านหนังสือนะ ถ้ามึงไม่รู้มึงเหลือ2 choice มึงเดาได้นะ แต่ถ้าเกิดว่ามึงอยากได้คะแนนจริง ๆ มึงใช้วิธีนี้คือมึงต้องรู้เรื่องของแรงเสียดทานก่อน แล้วค่อยไปใช้ SUVAT เนาะ เทคนิคในการสังเกตว่ามึงต้องใช้ SUVAT คือเขาถามเรื่องระยะทาง นะ ถ้าเขาถามเรื่องระยะทางเขาให้ความเร็วมา มึงต้องใช้ SUVAT อยู่แล้ว นะ และเรื่องแรงเสียดทานนะ เทคนิคก็คือถ้า มึงเขียนว่ารถอยู่นิ่งๆปุ๊บมึงรู้แล้วว่ามันต้องใช้แรงเสียดทานที่มันเป็น static ถูกไหมเป็นแรงเสียดทานสถิตนะ มึงจำไว้เลยว่าตอบเมื่อใดที่มึงใช้แรงเสียดทานสถิต ตอนนั้น F เท่ากับ mu sn จะเป็นตอนที่มัน maximum ตลอด ไม่มีการที่มึงจะมาอยู่ตรง กราฟก่อน maximum เลยนะ โอเค โอเค เพราะนั้นนี่คือวิธีทำนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมถ้าเกิดว่าใครอยากเรียน IELTS ผม add ไลน์มาเลย 990 ต่อ skill เท่านั้นนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้กู go through ข้อไหนที่มึงไม่เข้าใจอีก มึงลอง DM มาก็ได้ ส่งมาให้กูดูก็ได้ โอเคไหม ลอง DM มาใน IG นะภูผา_007 โอเค เจอกัน bye bye ไปละ กด subscribe กูด้วยนะ เข้าใจ see you.